Sniper Ghost Warrior ภาคสาม มหากาฬ sniper พิฆาตอสูร บักผีร้อยยิง หมาป่าตาบอด mark หัวศัตรูให้หมด และจัดการเก็บมันทีละตัว อย่าให้เหลือรอดแม้แต่คนหมอย เราต้องสวมบทเป็นนักรบผีที่ซุ่มยิงกระบาลศัตรูไปเรื่อยๆนะครับ ยากพอสมควรแต่ก็มันจัดๆ Tom Clancy The Division ภาค สอง ฝ่ายุทธการทุบนรกกระโปงหัวเมืองดีซีเป็นเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องจากภาคที่แล้วคือภาคหนึ่ง Tom Clancy The Division ภาคหนึ่ง ซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นที่เมืองนิวยอร์กซิตี้นะครับ เกิดไวหาไวรัสแพร่ระบาดผ่านเชื้อธนบัตรเงิน ติดเข้าดากผู้คนมากมายแตกบรรลัยเลยเหยี่ยวแดงตาบอดหมาป่าตาบอด mark หัวศัตรูและเห็นเป้าหมายตำแหน่งชัดเจนแล้ว เป้าหมายไม่เคลื่อนไหวอยู่นิ่ง เคลื่อนไหวเล็กน้อย พร้อมที่จะเจาะกระบาลเมงเมงหัวโล้นโกนใหม่ๆของมันแล้ว รับทราบหมาป่าตาบอด เหยี่ยวแดงอนุญาต เตรียมพร้อมได้เลย บาสเบกระบาลมึงแตกแน่ไอ้ปะโซ่ไอ้สัตว์ทำไมยุงมันต่อยแก้มกูแรงขนาดนี้เออเสร็จบอกกล้องดองเลย take down ไปแล้วหนึ่งดอก เฮ้ย มันสิยิงกูบอกกูหูแล้ว ศัตรูรู้ตัวแล้วย้ายตำแหน่งด่วนเลยหมาป่าตาบอด รับทราบเหยี่ยวแดงเย้ยหมาป่าน้อย ระวังตัวด้วยนะ จุดที่นายเธอเดินเข้าไปนั้น ฝั่งนั้นมี sniper ซุ่มยิงดักรออยู่นะ ระวังกระบาลหัวของเธอด้วยยายหมาป่าน้อย รับทราบหมาป่าน้อย ฉันระวังตัวอยู่ พร้อมที่จะประจันบาน ขอต้อนรับสู่ Tom Clancy The Division ภาคหนึ่ง ps4 Gaming Action Scene Solo Game ps4 เข้ามาเลยพวกสูทั้งหลาย ไประเบิดกางเกงในให้แตกกระจาย ไข่กิ้งระเบิดแตกซิกไม วางป้อมปืนดักควายรอควายมาติดกับหมาป่าน้อยที่นั่นหมอกหนาแน่นมาก ไม่สามารถมองเห็นรายละเอียดของเธอได้ เธอต้องใช้ความสามารถส่วนตัวของเธอในการด้นสดแล้วล่ะนะ แค่นี้นะ รับทราบ ฉันพร้อมที่จะด้นสดเสมอ ศัตรูอยู่ฝั่งนู้นแน่นอน sniper มันต้องอยู่ที่นั่นแน่ ขอดูเถอะหมาป่าหัวหงอกสถานการณ์เป็นไงบ้าง ที่เคลียร์สกายด่านเคลียร์สกายเป็นไงบ้างหมาป่าหัวหงอก ตอนนี้กำลังยุ่งอยู่ครับท่าน โคตรยุ่งเลยไอ้พวก Licker มันล้อมเต็มไปหมดแล้วท่าทางจะเป็นเวลระดับ มอนสีม่วงนะครับ ไอ้พวกสีม่วง สามสิบสี่ ไอ้ Licker ท่าทางหน่วยสนามแห่งดีซีและนิวยอร์กคงยุ่งอยู่นะตอนนี้ท่าทางจะวุ่นวายพอสมควร ส่วนฉันตอนนี้ก็สบายสบายเก็บไปหนึ่งดอกหัวโล้นโกนใหม่ๆ take down ไปแล้วครับท่าน หมาป่าตาบอดงานดีมาก เฮ้ยมันจะยิงปืนคกมาใส่เรานี่เนี่ยปิงกระบาลมัน <laughs> เหยี่ยวแดงตาบอด ผมจัดการมาเรียบร้อยแล้วไอ้หัวโล้นปืนคกและถ้าเป็นเกมนี้แล้วก็พี่งอกต่อกระนำของเรา มาพร้อมกับ Tactify Gear Set Tactician ห้าชิ้นนะครับ ระเบิดกางเกงในไม่ให้แตกกระจายไข่กิ้งซึ่งก็ไม่อุ้ยหน้าแดงเลย มันยิงกระหน่ำ summer sale เราอย่างโหด กดกระบาลเราแหลกเลย เฮ้ยโอ้โหหน้าแดงอีกแล้วฉัน เปิด ultimate Recovery Link Cover มันอยู่หันบอกหัวงอกวางป้อมปืนดักควายอย่าให้มันเข้ามาใกล้ ยิงดักไข่ไปเลยจัดการพวกหน่วย Division ให้หมดเข้ามาเบิ้งละสูไอ้พวก Liker ไอ้พวกสวมหัวใส่กางเกงใน <laughs> ไปเลยจัดการมันไข่กิ้งระเบิดแตกแสงสถานไประเบิดกางเกงในหำกระจาย เป็นยังไงวิ่งแลนหัน วิ่งหางจุกตูดเลย ระวังตัวด้วยนะหมาป่าหัวงอก นี่หมาป่าน้อยพูดฉันอยากจะบอกว่าที่ Clear Sky นั่นด่านนั่นมันนรกชัดๆหมาป่าหัวงอกท่าทางจะเจอศึกหนักแน่งานนี้ ถ้าฉันไปที่นั่นฉันอาจจะไม่รอดก็ได้นะ ถ้า classify gear set และ band set ตอนนี้ของฉัน มันยังกากอยู่ ระวังตัวแล้วกันหมาป่าหัวงอก ไอ้แก๊งโฮโลนโกนใหม่มันกำลังไปซ่อมระบบปั่นไฟจัดการมัน จัดการมันหมาป่าตาบอดจัดการอยู่ยิงไม่โดนมันแหลนหันเกินไป เป้าหมายมันอยู่นิ่งวิ่งออกไปแล้ววิ่งหางจุดตูไปทางนู้นแล้วต้องถอยก่อนเดี๋ยวมันจะยิงปืนคกมาอีกฝั่งหนึ่ง เจ้าพอลโรส และเจ๊หมวยเฟลาวส่งฉันมานรกชัดๆเลย ที่นี่มันด่านนรกชัดๆเต็มไปด้วยพวกไลเกอร์บ้าชะมัด แถมเป็นพวก สามสิบสี่สีม่วงซะด้วยไอ้พวกนี้ เอาเรื่องอยู่นะอย่าบ่นไปเลยนะคุณลุงหัวงอก หมาป่าหัวงอกแห่ง Division นายมีประสบการณ์พอตัวอยู่ classify gear set ของนาย สองเก้าหนึ่งแล้วนี่ ไม่เห็นจะต้องน่ากลัวเลยแค่ปวดกระบาลนิดหน่อยเท่านั้นเอง อย่าชมกันเยอะไปเลยยายหมาป่าน้อย ดูจากสถานการณ์แล้วฉันว่าข้างในต้องเป็นพวกโกเซนแน่นอน ต้องเป็นพวกเกาะหนากางเกงในเหล็ก ไอ้พวกโกเซน ฉันมั่นใจเลยล่ะ นั่นไง sniper มันรอดักกระบาลฉันอยู่เหยี่ยวแดงตาบอดรับทราบศัตรูรู้ตัวแล้วมันเริ่มหาที่กำบัง cover หลบตัวแล้ว นายต้องใช้ด้นสดแล้วหมาป่าตาบอด เฮ้ยมันยิงสวนกระบาลไปเลยที่คาดกระบาลอสูรโป้งเหน่งแตกโป้ง <laughs> ย้าย cover ด่วนย้ายตำแหน่งด่วนหมาป่าตาบอด กำจัดศัตรูหัวโล้นโกนใหม่ไปแล้วเต็มกระบาลหน้าไปเลยข้าน้อยขอคารวะทีมงาน sniper ตาบอด <laughs> อีหมาป่าน้อยมึงอย่าทำเป็นเล่นไปกูซีเรียสด้วย กูไม่รู้จะกระบาลแตกเมื่อไหร่เนี่ย ตอนนี้หัวร้อนโกนใหม่พากันมุดหัวอยู่เต็มไปหมดเลย ยิงกระบาลแตกไปหนึ่ง ย้ายตำแหน่งหาที่เจาะกระบาลใหม่ๆเร็วเข้า ตอนนี้แหละฮาโดบัคโคเซนนี่แน่กระบาลวิ่งแตกเหมือนกันเว้ย <laughs> ฮ่าฮ่า พี่งอกต่อกระดังของเราไม่ธรรมดาเว้ยเฮ้ยต้องเข้าไปประชิดมันเออโอ้ยมัน sniper ยิงเต็มหน้าแดงเลยบ้าชะมัดเกือบเสร็จบกองดอกเฮ้ยเติมยาด่วนณโอกาสวันนี้ก็ถึงเวลาที่ฉันจะต้องโชว์ฟอร์มอันเด็ดเด็ดของฉันซะแล้วคันไม้คันมือพร้อมสู้เอาล่ะ agent หัวงอกระวังตัวด้วยศัตรูมีกำลังเสริมอยู่ด้านหลัง สีทองโกเซนกางเกงในเหล็กแน่นเกาะเต็มแล้วนะ ผ่านสีม่วงไปสามสิบสี่ต้องระวังตัว จัดการ sniper สีม่วงให้หมดซะก่อน แล้วนายค่อยบุกเข้าไปทำลายประตูนั่น ระวังซะเฮ้ยแดงจึงครึ่งลบเลยไอ้เสือ เฮ้ยกูเห็นก็ละไอ้ว่าชะมัดเลยไอ้พวกนี้มันเล่นมีปืนใหญ่ sticky bomb ด้วยนี่หว่าใช้ sniper เจาะกระบาลหน้ามันเลยพวกเราอย่าให้มันมาชิดตัวนายได้หมาป่าหัวงอก ไม่งั้นนายจะจนมุม รับทราบครับเป้าหมายชัดเจนตอนนี้แหละ กระสุนสังหาร พิฆาตกระบ้องคอยศัตรูเสียฮ่าเออทำไมยุงต่อยกูแรงขนาดนี้บ้ามากเลยยุงที่ไหนวะรู้สึกว่าพื้นที่ตรงนี้จะเคลียร์นะครับท่าน หมาป่าตาบอดรายงานเคลียร์แล้วพื้นที่นี้ การตัดไม้ทำลายป่าในบริเวณนี้พวกเถื่อนหมดไปแล้วต้องลงเข้าไปสำรวจศพพวกมันข้างล่างแล้วโดของให้ให้หมด <laughs> การโดของคือสิ่งสำคัญสำหรับ sniper Ghost Warrior สามฮีเดซันเดย์ฮีเดซันไดคือดูซัมบาย <laughs> เพลงอะไรวะยายหมาป่าน้อยมันเล่นอะไรดิ ไม่ใช่เวลาที่จะมาเล่นเพลงด้วย ข้อทีคนมันเพลินอ่ะ คนมันอารมณ์ดีเว้ยแถวนี้อากาศดีมากเลยฉันอยากจะบอกว่าเมืองดีซีนี่อากาศโคตรดี เป็นไงบ้างหมาป่าหัวงอกสถานการณ์ตอนนี้โคตรแย่เลยว่ะหมาป่าน้อย ไม่รู้ว่าฉันจะรอดหรือเปล่าเนี่ยมันมากันเป็นขโยงเลย ไอ้พวกหมาป่าสีม่วงไลเกอร์พวกนี้ นี่นะไข่กิ้งระเบิดกางเกงในเหล็ก เฮ้ยมันจะมาแล้ววางป้อมปืนดักควาย ตัวไหนมายิงควายมันเลย เฮ้ยมันคิดจะล้อมเราสินะเฮ้ยแดงจึงคืน sticky bomb ลบก่อนเข้า cover ให้เร็วต้องเข้า cover ให้เร็วนะครับเปิด ultimate recovering โอ้ยกูจะรอดวะนี่ ไปจัดการมันไข่กิ้งระเบิดแตกแสนสถานระเบิดกางเกงในให้แตกกระจายหำกระจุยมามาเล่นไข่กิ้งระเบิดแตกเอาละช่วยต้านสักพักหนึ่งดูจากสถานการณ์แล้วท่าทางนายคงยุ่งมากสินะ เอเจนต์หัวงอกหมาป่าน้อยจากระยะทางไม่ไกลจากจุดที่เธออยู่มี stronghold อยู่แถวนั้นไปจัดการมันซะ เร็วด้วยนะ รับทราบสำหรับเกม Tom Clancy The Division ทั้งภาคหนึ่งและภาคสอง จุดเด่นของมันคือระบบ skill ที่มีความหลากหลายสามารถพลิกแพลงได้ตามที่เราออกแบบได้นะครับ นี่คือจุดเด่นของมันระบบ skill มันดีมากนะครับมันหลากหลายจัดๆนะ เฮ้ยหูกูอื้อหมดเลยหมาป่าตาบอดเป็นไงบ้างสถานการณ์ ผมอยากจะบอกว่าตอนนี้มันนอนต่างประดางกระเด้งดิ <laughs> เป็นเวลาที่เราต้องโด้ของแล้วครับท่าน ต้องโด้ของเพื่อเตรียมสรรพวุธแล้ว ไม่น่าจะมีตัวไหนรอดอยู่ได้นะไอ้พวกโฮโลนกูลใหม่ๆไอ้แซกส่งข้อมูลไปให้หน่วยฐานปฏิบัติการใหญ่ด้วยนะ ว่าตอนนี้ฉันยังไปไม่ถึง stronghold ว่ะ รู้สึกว่าจะเจอป้อมปราการเล็กๆแถวนี้มันขวางทางฉันอยู่คงต้องจัดการป้อมเล็กพวกนี้ก่อนนะ ก่อนที่ไปจัดการ stronghold นั้น ดูวิวนั่นสิ โอ้โห น้ำมันอย่างสวย นี่ฉันนึกว่า The Last of Us นั่นเนี่ย Ubisoft งานมึงดีไม่เบาเลยว่ะ ถ้าเช็คจาก จี พี เอส และดาวเทียม ฉันว่าที่นั่นไม่มีศัตรูเหลือรอดชีวิตนะ แต่นายก็อย่าประมาทเผื่อมันอยู่ใต้ดิน ใต้บังเกอร์ ระวังตัวนะนะหมาป่าตาบอด รับทราบครับท่าน จะเข้าไปอย่างระวังและแนบเนียน ผมอยากจะบอกว่าถ้าเป็น Clear Sky ด่านนี้ เจ้าพวกมอนมันจะ spawn มาไม่หยุดนะครับ ถ้าเราจัดการกับ ตัวบอสหรือว่า เปิดประตูด่านไม่ทันนะครับ เท่าที่รู้เท่าที่รู้นะ ผมว่าเฮ้ยมันมาแล้ว มัน spawn มาไม่หยุดจริง ๆ เดี๋ยวจะต้องเหลือศัตรูมันไว้สักหนึ่งตัวทีนะ เฮ้ย มันยิงหน้ากูแดงเลย เติมยาด่วน มึงอย่าสิเฮ็ดฮานี่ บอกสายฟ้า เฮ้ย ไอ้ลูกซองแตกสายฟ้าตายกูตาย เฮ้ย หมาป่าหัวงอกเสร็จไปแล้ว What the fuck ซักดัก อะไรวะ ขนาดหมาป่าหัวงอกแห่งดีเอหน่วย Division ยังเสร็จบอกของด้อง ในด่าน Clear Sky ได้นะเนี่ย คงไม่ใช่ที่จะไปเล่นโซโล่ง่ายๆในด่านนั้นนะ ฉันว่านะ ต้องไปเป็นทีมว่ะ เธอพูดถูกแล้วยายหมาป่าน้อยแห่ง Division ฉันหมาป่าตาบอด ต้องไม่ประมาทนะเว้ย จากประสบการณ์ของฉัน ศัตรูมันแอบลอบดักทุบกระบาลเราได้ทุกเมื่อทุกเวลา บางทีก็โผล่มาตุยกูได้ตรงหน้าเลยนะ เพราะฉะนั้นยายหมาป่าน้อย เธอต้องระวังให้มาก เพราะว่า หน่วยสนาม มันเป็นพื้นที่ของเธอ ส่วนฉัน คือหน่วยซุ่มยิง ฉันเป็นหน่วยผี ฉันต้องโดของอย่างเดียวตอนนี้ <laughs> ฉันคือหน่วย ghost เว้ย หน่วยผีคือหน้าที่ ยิงกระบาลแล้วโดของ แล้วก็จบภารกิจ ส่วนหน่วยสนามอย่างพวก Division น่ะ มันต้องลุยสู้ฟัดอัดแหลกเข้าใจไหม <laughs> จ้าเดจ้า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 เดจ้า <laughs> เข้าใจแล้วหมาป่าตาบอดไม่ต้องห่วงฉันหรอก ฉันพร้อมที่จะวิ่งอย่างรวดเร็ว ฉันน่ะ ได้ฉาว่าฉายาว่าหมาป่า ฉันย่อมมีวิธีแห่งการจุกที่รวดเร็วบอกไว้ก่อน ไอ้สัตว์ปัดตุดเจอด่านจนได้ <laughs> รับไว้ระเบิดเปิดดากระสุนกางเกงในเหล็ก บัม โยนป้อมปืนดักควายเตรียมพร้อมแล้วยิงกระหน่ำซัมเมอร์สเตลมันไอ้นี่พวกมันม่วงสินะ โดนแมลงวันไปป่วนประสาทมัน เข้ามาเลยพวกสู หมาป่าน้อยไม่เคยกลัวใครหรอกเว้ยโดยเฉพาะ ไอ้พวก อันนี้พวกไหนวะ <laughs> กูจำไม่ได้ พวกไหนวะพวกนี้วะ ท่าทางจะเคลียร์สินะ ยายหมาป่าน้อย เธออย่าโอหังมาหน่อยเลย นั่นมันเป็นมอนม่วงเว้ย ท่าทางจะเป็นพวกแบ็คทักนะ ถ้าเจอถ้าเป็นระดับของ Legendary แล้วก็ ฉันว่าเธออาจจะไม่รอดก็ได้นะยายหมาป่าน้อย นั่นแค่มอนม่วงสามสิบสี่เท่านั้นเว้ย เฮ้ย ไม่ใช่สิสี่สิบภาคสองมันสี่สิบเว้ยเลเวล หมาป่าตาบอด นายรอฟังข่าวดีจากฉันได้เลย ไอแซคจะบันทึกข้อมูลทุกอย่าง รอดูฝีมือฉันก็แล้วกัน แต่ตอนนี้ขอเคลียร์พวกลูกกระจอก ไออันนี้เรียกอะไรวะ ป๊อปปากันด้านี่หว่าอันนี้คือป๊อปปากันด้าผู้คืนระบบเสียง เอาละ นี่ฉันต้องผ่านพวกนี้ไปก่อนสินะ ต่อไปฉันจะโชว์ฟอร์มการลุย Stronghold ที่แข็งแกร่งให้นายดูแล้วกัน ทำมาบ้าสู พวกนี้เป็นพวกไอ้แบ็คทักหรือเปล่าวะ ถ้าจำไม่ผิด พวกไหนก็ตาม โดนไปปวนประสาทมัน บรรจุกระสุนเตรียมพร้อม ฉันมีเล็กซิงตันไว้ เอาละ ลองใช้ปืนสั้นดูดีกว่า ยิงยิงผึ้งน้อยต่อยกระหน่ำ <laughs> ออกมาเลยพวกสู มึงไม่กล้ามาแล้วดิ สีทองแล้วเนี่ย นี่เล็กซิงตันทำให้ชีวิตชีวิตกูสบายขึ้นเยอะเลย ไปดูของ สีทอง เอาละ ต้องไป Stronghold ด้วยด่วน ต้องเปิดสวิตช์กู้คืนระบบเสียงก่อน เรียบร้อย เฮ้ย ยังมีเหลือนี่หว่า สีแดง minimap โดรนไปปวนประสาทมัน ไอ้พวกนี้มันคิดจะมาล้อมตุ๋ยเรา เอามาที่ละสู พวกไหน พวกไหน <laughs> มึงเป็นพวกไหน นี่เธอใช้ปืนสั้นแล้วเหรอหมาป่าน้อย แค่อยากลองใช้ปืนสั้นดู นี่ของแท้คือตัวนี้เล็กซิงตันเว้ย Assault Rifle มันโคตรดีบอกไว้ก่อนเลย ใครที่ไม่เคยมีเล็กซิงตัน ฉันอยากจะบอกพวกนายว่า ไปรีบโดหากันเลย <laughs> เฮ้ย go loot เลย go loot ด่วนไปหากันมาใช้กันเลยเล็กซิงตันเนี่ย Assault Rifle มันให้มาเป็นคู่แพ็คนะ ผมได้ ทางดีลเลอร์เขาส่งมาให้ผมนะ เขาส่งมาให้กล่องผมเลย เล็กซิงตันคู่ Assault Rifle มันโคตรดีเลย ที่แรกนึกว่าไม่ดี ดีจะจัด <laughs> เขาคงสงสารผม ผมไม่เคยเล่นใน เล่นใน Dark Zone ไม่เคยเล่นเป็นทีมกับเขา สงสัยทางดีลเลอร์คงลิโตซาดเขาเลยส่งปืนคู่เล็กซิงตันมาให้ <laughs> ผมก็เลยรับจากกล่องมาใช้ ต้องขอบใจมากนะ ทีมงาน Ubisoft ที่ส่งปืนเล็กซิงตันมาให้กูใช้ หรือเราคิดไปเองวะ ภารกิจ success แล้วหมาป่าน้อยรายงานสถานการณ์ พร้อมไปถล่ม Stronghold แล้วครับท่าน ฉันอยากจะบอกว่าถ้านายมีจิตใจที่ดี มีฝีมือที่ดี สร้างเหตุผลที่ดี นายก็จะได้รับผลแห่งการกระทำที่ดี จงจำไว้ agent Division ทั้งหลาย นี่คือเสียงจากไอแซค <laughs> เฮ้ย ไอแซค นายก็มีข้อคิดดีๆกับเขาด้วยเหรอวะ มีคำคมของทุยรู้จักใช้คำคมของมนุษย์ด้วยนี่ไอแซค เป็นระบบที่พัฒนาแจ๋วมากแล้วนะ Android รุ่นนาย มั่วหรือเปล่า <laughs> อู้มันทำน้ำได้โคตรสวยเลย ยังกระ The Last of Us ไม่ธรรมดาแล้วนะ Division ภาคสองผมว่าภาพสวยขึ้นเยอะเลยนะ Tom Clancy The Division ps4 Gaming อาชาใน Gaming